รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ชื่อแพทย์หญิงเพลดาครุฑโกษานะคะ ปัจจุบันก็มีกิจการเป็นคลินิกเสริมความงามของตัวเองค่ะ หลังจากที่เราจบมาปุ๊บเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ทำด้านความงามโดยตรง แล้วก็ทำเรื่องของการรักษาโรคนะคะ แต่ว่าเรื่องของโรคเนี่ยมันก็จะมีความทุกข์ปนอยู่ มันก็ทำให้เราเนี่ยลองหันเหจากจากเรื่องของโรคภัยมาเป็นเรื่องของการเอาศาสตร์ทางการแพทย์เนี่ยมาดูแลด้านอื่นได้ไหม ก็เลยลองเปลี่ยนแนวดูนะคะ มาทำด้านความงามดู การทำงานด้านความงามเนี่ยมันก็จะให้อารมณ์ที่แตกต่าง พอเราทำให้คนที่เขาเปลี่ยนตัวเองได้นะคะ เวลาที่คนไข้เดินมาหาเราเนี่ยเขาก็จะมีความต้องการอยู่แล้วในบางอย่าง เช่นเขาก็จะคาดหวังว่าอยากให้ตรงนี้เปลี่ยนไปเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับเขา พอเราสามารถทำให้เขาได้เนี่ยบางคนเนี่ยก็ขอบคุณเรามากๆ เขาก็จะพูดเหมือนกับว่าชีวิตเขาเปลี่ยน ชีวิตประจำวันนะคะ เจ็ดวันนี้ทำแต่งานตลอดนะคะ เรียกว่าทำงานทุกวันมาเป็นเวลาเกือบสองปีแล้ว ก็คือตั้งแต่ที่เราเริ่มเปิดคลินิกของตัวเองนะคะ ห้าสาขาที่มีเนี่ยก็จะมีสาขาที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยนะคะ ก็วิ่งเองขับรถเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีอยู่สาขาหนึ่งเลิกตีสามก็เลยทำให้ เอ่อเหมือนทำงานเกือบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างนั้นเลย ปัจจุบันคลินิกความงามนะมีหลากหลายมากเลยนะคะ การทำเรื่องของความงามในปัจจุบันเนี่ยเป็นเรื่องที่ที่ไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าปกปิดอีกต่อไป อย่างที่บอกว่าถ้าทำแล้วเราดูดีขึ้นนะคะ ไม่ได้ทำเพื่อให้สวยเสมอไป แต่ว่าทำเพื่อให้เราดูดีขึ้น เพื่อให้เรามั่นใจค่ะว่า ให้เรามั่นใจในบุคลิกของตัวเอง ซึ่งตรงนี้มันจะนำไปสู่ การ ใช้ชีวิตที่ง่ายขึ้นนะคะ คนไข้ของหมอหลายคนเป็นอย่างนี้จริงๆค่ะพอทำแล้วดูดีขึ้นเขาก็จะกล้าแสดงออก กล้ามีเสรีภาพในการที่จะทำนู่นทำนี่ ก็ทำให้ชีวิตเปลี่ยนกันมากมายเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ความงามของทุกๆคนเนี่ย ส่วนหนึ่งต้องมาจากภายในด้วยนะคะ เรามีภาพลักษณ์ภายนอกที่งดงามแล้ว จิตใจเราก็ต้องดีด้วยนะคะ นอกจากจิตใจที่ที่ต้องดีเนี่ยมาจากทั้งเรื่องของความคิดนะคะ แล้วก็รวมทั้งมาจาก เอ่อ อินไซต์ข้างในนะ มัน มันเป็นเรื่องที่มันจะส่งผ่านออกมาถึงข้างนอกนะคะ เวลาที่เราเหนื่อยมากๆมันก็เหมือนแบตหมดพอแบตหมดเราก็ต้องหาเรื่องไปชาร์จแบตแต่ก่อนก็จะไปขี่จักรยานอะไรอย่างเงี้ย เอ่อแต่ว่าหลังๆเนี่ยก็จะใช้อะไรที่มันเป็นพาหนะที่ไปได้ไกลกว่านั้นนะคะก็ก็หันมาใช้วิธีบวกกับวิธีการขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปค่ะรวมกับการท่องเที่ยวในประเทศนะคะถ้าเป็นในประเทศก็จะเที่ยวโดยการขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ
เริ่มมาขี่มอเตอร์ไซค์นะคะคันแรกในชีวิตเนี่ยตั้งแต่อยู่มัธยมก็ไปเห็นเพื่อนเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาโรงเรียนเพื่อนผู้ชายเราก็มีความอยากที่จะขี่บ้างก็ไปหัดขี่ของเขาก็ขอให้ที่บ้านซื้อให้แต่ที่บ้านเนี่ยเขาก็อารมณ์ผู้ใหญ่เขาจะมองว่าอันมอเตอร์ไซค์มันอันตรายเราก็เลยไปง้อเขาบอกว่ามันมีมอเตอร์ไซค์อยู่ชิดนิดนึงนะเป็นมอเตอร์ไซค์ป๊อปสามล้อคุณย่าก็ล้อล้อมันเป็นสามล้อใช่ไหมสรุปมันไม่ใช่สองล้อใช่ไหมแล้วก็บอกอืมมันเป็นสามล้อเขาก็คิดว่าน่าจะพาคุณย่าออกไปเหมือนออกไปซื้อของไปตลาดไปแถวแถวบ้านได้ค่ะแกก็เลยซื้อให้แต่ว่าตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยจริงๆแกก็ไม่เคยซ้อนไปไหนเลยนะ <laughs> อันนั้นคือรถคันแรกในชีวิตเลยค่ะที่ที่แบบว่าได้จับ จนขึ้นมหาวิทยาลัยค่ะ จะมีเพื่อนสนิทอยู่คนนึงเพื่อนคนนี้เป็นผู้หญิงเหมือนกันเขาอยากจะขี่บิ๊กไบค์มากจริงๆตอนนั้นน่ะใจตัวเองคิดว่าจะไม่ขี่แล้วเพราะว่ารู้สึกว่ามันเกินกำลังเราหรือเปล่าแต่ว่าเพื่อนคนนี้ก็บอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเอาเหอะมันอยากขี่มากขอร้องได้ไหมช่วยทีเหมือนไปขี่เป็นเพื่อนกันตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะคะ เอ่อรถที่เราไปได้ขี่เนี่ยก็จะเป็นไปเช่าที่พัทยาเอ่อคันแรกที่ได้ขี่ก็เป็น ซี บี อาร์ สี่ร้อย แล้วก็ลองพวก street ใช่ไหมคะมันจะมีอะไรอีกอะ Super Four อะไรเงี้ยเป็นตระกูลเนี้ยแล้วก็เราก็จะไปเช่าขี่ทุกปีเวลาเราปิดเทอมปีนึงก็ประมาณ สองถึงสาม ครั้งเขาเขาเปลี่ยนรถให้เช่าให้ลูกค้าเช่าเราก็ได้ขี่รถหลากหลายรูปแบบแต่ว่าสมัยนั้นเนี่ยจะเป็นสไตล์สปอร์ตอย่างเดียวนะคะ จนกระทั่งเรียนจบแพทย์แล้วค่ะ พอมาทำงานก็มีโซเชียลมีพวกไฮไฟมี Facebook เราก็ไปเจอภาพผู้หญิงคนหนึ่งเขาขี่ฮายาบุสะ เราก็เลย message ไปเลยถามเขาเลยว่าขี่เองจริงๆหรือเปล่าน้องผู้หญิงคนนี้ก็ตอบมาว่าไม่เลยเขาเขาขี่เองจริงเขาไม่ได้แบบเอารูปใครมา act นะแล้วเขาก็เลยส่ง account อะค่ะเหมือนแบบบอกว่าเราจะควรจะไปคุยกับใคร คุยเพื่อ ลองถามดูว่าตกลงมันมีผู้หญิงขี่จริงไหมก็ได้ข้อมูลมาค่ะมีผู้หญิงขี่จริงๆแล้วก็จุดประกายขึ้นมาปุ๊บทำงานแล้วด้วยมีตังค์แล้วซื้อรถเองได้แน่ๆ ตอนนั้นก็อยากเที่ยว แต่ว่าเที่ยวยังไงที่จะ สัมผัสธรรมชาติได้เยอะกว่าปกติ เพราะเป็นคนที่ชอบเที่ยวแบบธรรมชาติ ชอบเที่ยวป่า ชอบเดินป่า ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยคิดเออ ถ้าเอามอไซค์เข้ามาเนี่ย มันน่าจะทำให้เราได้ทั้งสองอย่าง หนึ่งก็คือได้เที่ยวด้วย สองก็คือการขี่มอไซค์โดยส่วนตัวเนี่ย ในความรู้สึกของเราเนี่ย มันเป็นอะไรที่สนุก แต่ว่าคันแรกที่เราซื้อค่ะ เป็น Kawasaki D-Tagger ขนาด สองร้อยห้าสิบ ซีซี ตอนนั้นใจคิดว่า สองร้อยห้าสิบ เนี่ยน่าจะทำความเร็วได้เพียงพอกับการท่องเที่ยว ก็ซื้อเลยค่ะทริปแรก ซื้อปุ๊บเข็นเข้าบ้านเลยเอาผ้าคลุมเลย ที่บ้านไม่มีใครรู้ค่ะ ทีนี้แม่บ้านเนี่ยเขาก็ไปแอบเห็นเขาเขาก็วิ่งไปฟ้องคุณแม่ไปฟ้องคุณย่าอะไรเงี้ยก็เรียกว่าโดนโกรธไปหลายวันเหมือนกันนะคะกว่าที่ท่านจะยอมคุยด้วย แต่ว่าก็สุดท้ายก็ตกลงเจรจากันสำเร็จ ทริปแรกในชีวิตเลยเนี่ยก็เอา D-Tagger เนี่ย ขึ้นรถไฟนะคะไปเชียงใหม่ จากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยยังประทับใจที่สุด เพราะว่า เป็นทริปแรกในการขี่มอเตอร์ไซค์ไปต่างจังหวัดนะคะ ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเราจะต้องเอามอเตอร์ไซค์ไปขึ้นรถไฟที่รู้สึกจะต้องไปขึ้นที่หัวลำโพงค่ะ แต่ว่าวันนั้นน่ะไปไม่ทัน เขาก็บอกว่าถ้าจะเอารถขึ้นคาโก้เนี่ย คุณต้องมาให้เร็วกว่านี้ ต้องมาให้ก่อนรถไฟออกประมาณครึ่งชั่วโมง วันนั้นไปเหลืออีกประมาณสักสิบนาทีค่ะ เขาก็ไม่ยอม ไม่ยอมให้เราขึ้นแล้ว ก็เลยขับตามจากหัวลำโพงเนี่ยตามไปขึ้นที่รู้สึกจะเป็นวิภาวดีรังสิต เราต้องเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นคาโก้เสร็จตัวเองเนี่ยต้องไปนั่งที่รถไฟชั้นสาม เพราะว่ามันหาตั๋วไม่ได้ แต่ว่าปัญหาเจ้ากรรมอยู่ที่ว่าสัมภาระที่เรามัดไว้ที่รถเนี่ยเขาไม่ยอมให้เราอ่ะติดไปกับรถ เราต้องแกะทุกอย่างเอามาอุ้มไว้ที่ตักเพื่อที่จะนั่งรถไปเชียงใหม่นะคะ ก็มีทั้งหมวกกันน็อกเสื้อ แล้วก็มีกระเป๋าสัมภาระอีกอะไรเงี้ย คนที่เราไปเจอที่เชียงใหม่เนี่ย บอกตรงบอกเลยค่ะว่าไม่รู้จักเลย เราไม่เคยรู้จักตัวจริง เป็นก๊วน biker ที่เรารู้จักผ่าน Facebook ทั้งหมดในทริปนี้นะมีสามกลุ่ม กลุ่มแรกไม่ใช่กลุ่มสิต้องบอกว่าคนแรกเป็น biker ผู้หญิงเป็นชาวเชียงใหม่นะคะ อันนี้เรารู้จักกันในเฟซพอไปถึงปุ๊บเขาต้อนรับดีมากนะคะ พาไปนอนบ้าน พาไปแบบเที่ยวขี่พานำเที่ยวในเชียงใหม่อะไรเงี้ยทั้งที่เราไม่เคยเจอหน้าค่าตากันเลย มันก็เป็นการเปิดโลกทัศน์เรา เราก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ย D-Tagger เนี่ยหนึ่งรถมันทำความเร็วไม่ได้สองมีเบาะเล็กนะคะ แล้วก็สามมันถึงว่าสัมภาระหรืออะไรเนี่ยถ้าเราแบกเยอะปุ๊บเนี่ยมันก็ดูเกะกะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่ารถคันนี้มัน คงไม่เพียงพอสำหรับเราและเราก็อยากจะขี่รถที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ พอกลับกรุงเทพจากทริปนี้เราก็ต้องมานั่งครุ่นคิดแล้วว่าเราจะเปลี่ยนเป็นรถอะไรดี สุดท้ายก็เออมาจบที่แนวสไตล์เอ่อ touring ตอนนั้นก็จบที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ แปดร้อย จี เอส ค่ะ ก็ปกติไม่ได้ใช้เวลาทำงานเลยนะคะ เพราะว่ามันคงไม่เหมือนในโฆษณาเนาะ ส่วนใหญ่เวลาในโฆษณาเราเห็นแบบผู้หญิงถอดหมวกมาปุ๊บ คือหน้าปิ๊งผมสวย แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ ถอดมาปุ๊บเหงื่อแบบเพียบผมปีดอย่างเงี้ย แล้วเดินเข้าคลินิก มันก็ดูแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆตลอดระยะเวลาที่กลับมาขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ ถ้านับระยะเวลาเนี่ยจากวันนั้นจนถึงวันนี้หมอว่าน่าจะสัก หกปีแล้ว ในหกปีที่ผ่านมาถามว่ามีอุบัติเหตุไหม เคยมีนะคะ หลังที่เราเกิดอุบัติเหตุทุกครั้ง มันจะทำให้เราเริ่มตระหนักว่าเราต้องขี่ให้ปลอดภัยมากขึ้น แต่ถ้าถามตัวเองจริงๆว่าอยากเลิกไหม ไม่เคยมีวินาทีไหนที่คิดจะเลิกขี่มอเตอร์ไซค์เลยค่ะ ก็หลังจากขี่ บี เอ็ม อะค่ะ ตอนนั้นที่เปลี่ยนจริงๆ biker ทุกคนน่ะหมอคิดว่ามันก็คงอยากลองหลายๆแบรนด์นะคะ พอดี บี เอ็ม น่ะมันก็ถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยน อย่างเช่นอาจจะแบบหมดประกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็เลยตัดสินใจมองหาคันใหม่ คันที่มาถูกตาต้องใจตอนนั้นก็จะเป็น เค ที เอ็ม ก็คันนี้ก็คือ เค ที เอ็ม เก้าเก้าศูนย์ นะคะ Adventure ถ้าเราสังเกตนิดนึงชื่อก็จะคล้ายๆกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ตัวนั้นจะเป็น เอฟ แปดร้อย เอ ดี วี ก็เป็น Adventure เหมือนกัน พวกนี้ก็จะเป็นสไตล์ Enduro Touring นะคะ สไตล์ Enduro Touring ก็คือรถจะมีความสูงที่ค่อนข้างจะมากนะคะ ก็เลยมี High Seat ที่สูง ตัวนี้ก็สูงประมาณพอๆกับ บี เอ็ม คันเดิมค่ะ ก็คือประมาณ แปดร้อยสามสิบ มั้งคะ แล้วก็ที่ที่แบบว่ามันทำให้เราผ่านอุปสรรคได้เยอะกว่าก็คือล้อหน้าจะเป็นขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ก็คือจะเป็นล้อหน้าขนาดเดียวกันกับพวกรถ Enduro ข้อดีของมันก็คือมันจะผ่านอุปสรรคในที่ที่เราอยากให้ผ่านได้นะคะ แต่ว่าการขี่บนถนนดำก็อาจจะ drop ลงไปหน่อยนะคะ แต่ว่าก็น่าจะเพียงพอแล้ว ฉะนั้นหมอก็คิดว่ารถคันนี้มันตอบโจทย์สำหรับหมอได้เต็มที่แล้วค่ะ ทุกครั้งที่ซื้อรถใหม่ก่อนที่จะออกทริปจะเอารถนะคะไปเรียนรู้เสมอ เช่นอาจจะมาหาสถานที่แบบที่บ่อดินอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เรียนรู้เขาว่าสภาพรถเราเป็นยังไง อย่างเช่นระยะเบรกนะคะ ระยะต่างๆของรถวงเลี้ยวหรืออะไรอย่างเงี้ย ทำให้เราคุ้นเคยกับเขาก่อน ก่อนที่เราจะเอา เขาออกไปขี่ เพื่อที่จะ ไปท่องเที่ยวหรืออะไรก็ตามค่ะ มันก็จะทำให้เราปลอดภัยมากขึ้นค่ะ ค่ะก็รถมันจะเหมือนแบบยืนปุ๊บนี่จะดูเหมือนแบบมันสูงมากนะคะ เราก็ต้องหา balance รถให้เจอก่อนนะคะ ก็คือเพื่อทำความรู้จักกับเขาอย่างเงี้ยคือแต่ถ้ามันเป็นพื้นที่เรียบเนี่ยมันจะง่ายหน่อยหา balance รถเจอเราจะเดินหน้าหรือเราจะเข็นถอยหลังก็คือมันก็ได้ง่ายอยู่แล้ว ส่วนผู้หญิงเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวเล็กนะคะจะขึ้นรถเนี่ยอย่างตัวหมอเองเนี่ย เอ่อเวลาขึ้นรถเราก็ไม่สามารถตั้งรถไปได้ก่อนแล้วคล่อมแล้วออกไปเลย ก็จะเป็นลักษณะคือขาตั้งอยู่แบบนี้นะคะแล้วเราก็คล่อมรถ เห็นไหมคะว่าจริงๆแล้วขาเหมือนลอยมากเลยแต่ขี่ได้ แล้วก็หักแฮนด์ออกไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะที่เราต้องการจะให้รถไป แค่นี้เสร็จแล้วเราก็เอาขาตั้งขึ้น แล้วก็ออกตัวได้นะคะ ผู้หญิงก็จะยากหน่อยในเรื่องของการจอดสถานที่การกลับรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยปกติเราก็จะจอดในที่ที่เรามั่นใจว่าเราสามารถที่จะขึ้นรถกลับได้อีกครั้งหนึ่งถ้าพื้นที่มันเอียงสมมติว่าถ้าฝั่งนี้มันมี slope มากมันเอียงมากเราก็จอดตรงนี้ไม่ได้เราก็อาจจะต้องเลื่อนไปจอดตรงอื่นยอมเดินไกลหน่อยแต่ว่าให้เราเนี่ยดูแลตัวเองได้นะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือการกลับรถในที่แคบจริงๆเนี่ยถ้ามันแคบขนาดนี้เนี่ยผู้หญิงส่วนใหญ่จะไม่ค่อยกล้ากลับรถหรอกโดยส่วนตัวก็จะเป็นเทคนิคว่าเราจะใช้วิธีคือใช้ขาตั้งเนี่ย เป็นตัวจุดหมุนแล้วก็หมุนรถกลับไปเลยนะคะแต่ก็ต้องเลือกทำในรถที่เขามีขาตั้งที่แข็งแรงนะคะเพราะถ้าเขามีขาตั้งที่ไม่แข็งแรงเนี่ยก็คือตรงนี้มันก็อาจจะฉีกได้อะไรอย่างนี้ อย่างเงี้ยอย่างหมอจะกลับรถก็คืออย่างนี้พื้นมันจะนี่นิดนึงเนาะ ก็คือจะแบบ เนี่ย แล้วก็กลับเลย <laughs> คือกลับแบบนี้
ใช่ไหมคะห่วง นอนไม่หลับมาบางทีทั้งปู่ทั้งย่าก็เป็นห่วงอ้าว
ไม่เคยเห็นคุณหมอที่เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆขนาดนี้แล้วก็มีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายผู้ชายแบบนี้ค่ะ
เอ่อที่บ้านเหรอคะจริงๆที่บ้านเขาก็เป็นห่วงนะคะแต่ว่าหนึ่งอาจจะเป็นที่เราก็ทำงานแล้วนะคะเราซื้อรถมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองแล้วก็คุณแม่ก็จะทราบมาตลอดว่าเป็นคนที่เล่นกีฬาสไตล์ที่แบบค่อนข้างที่จะ adventure outdoor อยู่แล้วแกก็เลย ไม่ค่อยอะไรมากค่ะแต่ว่าทุกครั้งที่จะไปทริปเนี่ยแกก็จะ เอ่อเหมือนมีขอคำมั่นสัญญาว่าถ้าจะไปไหน ก็บอกว่า พอเข้าถึงที่พักแล้วเนี่ยช่วยโทรกลับมาหาแกด้วยอะไรเงี้ยค่ะเหมือนโทรกลับมาส่งข่าวว่าโอเคนะถึงที่หมายแล้วปลอดภัยดีอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นข้อตกลงเล็กๆน้อยๆที่จะต้องมีกับคุณแม่ทุกครั้งในการที่จะออกทริปค่ะ
คือถ้าเห็นเขาขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ กังวลนะคะ เพราะว่า เราก็มีกันอยู่แค่นี้สองคนแม่ลูกเท่านั้นเอง แต่เขาเนี่ย ชอบตั้งแต่เล็กๆแล้ว ตั้งแต่เป็นนักเรียนเลย ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนู่นไปนี่ นี่พอโตขึ้นพอเขาไปขี่มอเตอร์ไซค์เราก็กังวลแล้ว เอ๊ะ เขาไปถึงไหนแล้ว ถึงที่หมายหรือยัง เป็นยังไงบ้าง ใช่ไหมคะ ห่วง นอนไม่หลับมาบางทีทั้งปู่ทั้งย่าก็เป็นห่วง
ก็ถามว่ารู้สึกยังไงใช่ไหมคะ คือแซนต้องบอกก่อนว่าตอนแรกเนี่ยแซนไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะว่าคุณหมอแหววเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์คันใหญ่หรือว่าบิ๊กไบค์นะคะ แต่ว่า พอรู้เนี่ยก็รู้สึกตกใจแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นในตัวด้วยที่ไม่เคยเห็นคุณหมอที่เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆขนาดนี้แล้วก็มีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายผู้ชายแบบนี้ค่ะ ค่ะก็อยากจะฝากคุณหมอแหววนะคะว่าอยากให้คุณหมอแหววเนี่ย safety ดูแลตัวเองด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันภัยนะคะเพราะว่าสมัยนี้เนี่ย บนรถราบนถนนเนี่ยมีเยอะมากนะคะแล้วก็อุบัติเหตุเกิดเยอะนะคะก็เป็นห่วงคุณหมอเพราะว่าคุณหมอก็มีภาระที่คลินิกก็คือมีพวกเรานะคะที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรที่คุณหมอต้องคอยดูแลนะคะแล้วก็ไปจนถึงคนไข้นะคะที่ต้องการให้คุณหมอแหววเนี่ยมาดูแลความสวยความงามด้วยยังไงก็อยากให้คุณหมอเนี่ยดูแลตัวเองด้วยนะคะ
พวกเราทุกคนในองค์กรนะคะ ก็อยากให้คุณหมออะค่ะดูแลตัวเองในเรื่องของความปลอดภัยนะคะก็เพราะเป็นห่วงคุณหมอเหมือนกันเนาะ อ่าเพราะอ่าอุบัติเหตุในท้องถนนก็มีเยอะอะค่ะค่ะ ก็พวกเราทุกคนนะคะก็รักคุณหมอนะคะ
การขี่รถสำหรับตัวหมอมันก็เป็นสันทนาการนะคะ เป็นเหมือนกันแบบ เป็น จะว่าเป็นกีฬาก็ไม่เชิงเนาะ แต่มันคือความสนุกของเราในรูปแบบหนึ่งค่ะ ตราบใดที่เรายังสนุกกับมัน เราก็คงจะขี่มันไปเรื่อยๆ ณ ตอนนี้ถ้า ถามคำถามนี้คำตอบก็คือไม่รู้จริงๆว่าจะเลิกขี่เมื่อไหร่ เอาแค่ว่าถ้ามันไม่มีแรงขี่แล้วก็ ก็คือเมื่อนั้นแหละค่ะ แต่ก็คิดว่าคงน่าจะอีกนานนะ เพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบแข็งแรงชอบออกกำลังกายอะไรประมาณนี้ค่ะ สำหรับทริคของหมอในการขับขี่ให้ปลอดภัยก็คือ หนึ่ง สภาพร่างกายต้องพร้อมนะคะ จิตใจต้องพร้อม แล้วก็การฝึกฝนทักษะที่ดีอยู่เสมอนะคะ อีกอันนึงที่อยากให้ตระหนักไว้ก็คือการใช้รถใช้ถนนร่วมกับคนอื่นนะคะ เหมือนกับร่วมกับสังคมให้ถูกต้อง เช่นการใช้ความเร็วในแหล่งชุมชนที่ที่เหมาะสมนะคะ บางทีเราขี่รถเข้าไปในแหล่งชุมชน เราต้องรู้ว่าในจุดๆนี้เนี่ยคุณจะต้องไม่ขี่เร็วเกินไป อีกหนึ่งพฤติกรรมที่อยากฝากไว้ก็คือเรื่องของการแต่งรถหรืออะไรก็ตามที่มันมีเสียงดังจนรบกวนผู้อื่นจนเกินไป หรือว่า การทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในการใช้ถนนร่วมกับผู้อื่นนะคะ อย่างเช่น การขับขี่เป็นหมู่คณะโดยที่ไปเบียดบังทัศนียภาพของรถคันอื่นอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นพฤติกรรมร่วมกันนะคะในการใช้รถใช้ถนนก็คืออยากให้ใช้รถให้สุภาพนะคะ คนขับบิ๊กไบค์ที่น่ารักน่ารักก็มีเยอะนะคะ แล้วก็มีน้องๆที่อาจจะมีความคึกคะนองสักเล็กน้อยก็อยากให้ช่วยลดตรงนี้ลงหน่อยค่ะ สังคมบิ๊กไบค์เราจะได้ร่วมใช้รถใช้ถนนกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขนะคะ